พระเจ้าสำหรับ <coughs> เช้าวันใหม่ในวันนี้ที่เรามีโอกาสได้นำจิตใจของเรามาถวายแด่พระเจ้าด้วยกัน นะครับคำว่าพระเจ้ามีโอกาสได้ อธิษฐานต่อพระเจ้าทูลต่อพระเจ้านะครับและขอพระเจ้าทรงโปรดชำระชีวิตของเราความคิดของเราจิตใจของเราให้สะอาดนะครับและนำจิตใจของเรามาถวายแด่พระเจ้าด้วยกันนะครับเช้าวันนี้เรามีโอกาสได้มาใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าด้วยกันในพระธรรมนาฮูมบทที่สองนะครับนาฮูมบทที่สอง เราได้เห็นนะครับเรื่องราวที่พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพิพากษานะครับแล้วก็ พระเจ้าผู้ทรงอยู่เหนือนะครับอาณาจักรนะอยู่เหนือแผ่นดินโลกนะครับไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นคนอิสราเอลหรือว่าจะเป็น อัสซีเรียไม่ว่าจะเป็นบาบิโลนนะครับพระเจ้าก็ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงอยู่เหนืออาณาจักรเหล่านั้นนะครับและเราเห็นนะครับเรื่องราวของนะครับอาณาจักรอัสซีเรียซึ่งมีเมืองหลวงคือเมืองนีนาเวนะครับพระเจ้าก็ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงเมตตาพระเจ้าก็ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์อำนาจอยู่เหนือนะเมืองนีนาเวนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับครั้งหนึ่งพระเจ้าทรงส่งผู้รับใช้พระเจ้าโยนาไปประกาศเรื่องราวของพระเจ้าแม้ว่าโยนาจะไม่อยากที่จะไปอยากจะเห็นศัตรูถูกทำลายนะครับแต่ว่าพระเจ้าก็ยังทรงเมตตานะครับ ต่อชาวเมืองนีนาเวนั้นนะโยนาก็ไปนะครับอาจจะด้วยไม่ได้ด้วยความเต็มใจเท่าไหร่นักแต่ว่าเมื่อโยนาไปก็เห็นนะครับชาว เมืองนีนาเวนะกลับใจใหม่มาหาพระเจ้านะครับพระเจ้าก็ทรงโปรดละเว้น การพิพากษาการลงโทษนะ ชาวเมืองนีนาเวเหล่านั้นนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่เราได้เห็นนะครับและนะแต่ว่าเมื่อวันเวลาผ่านไปนะชาวเมืองนีนาเวซึ่งเต็มไปด้วยความบาปความชั่วร้ายนะครับนะความรุนแรงนะครับพระเจ้าก็ทรงโปรดพิพากษานะครับเขาใน โดยถ้อยคำของนาฮูมนะครับซึ่ง ได้มีโอกาสนำถ้อยคำของพระเจ้ามาพูดกับเขาเป็นคารุวาสเป็นคำที่ หนักนะครับแล้วก็รุนแรงนะครับมาถึงชาวเมืองนีนาเวนะครับในวันนี้นะครับในนาฮูมบทที่สองเราจะมีโอกาสได้มาดูด้วยกันนะครับว่าพระเจ้าพูดอะไรยังไงบ้างนะครับขอพระเจ้าทรงสอนเราด้วยเช่นเดียวกันผ่านพระคำของพระเจ้าในพระธรรมนาฮูมนี้ นาฮูมบทที่สองข้อที่หนึ่งนะครับบอกว่าผู้โจมตีขึ้นมาต่อสู้กับเจ้าแล้ว จงรักษาป้อมปราการจงเฝ้าทางไว้จงคาดเอวจงรวมกำลังไว้ให้หมดนะครับพระเจ้าก็นะพูดกับชาวเมืองนีนาเวที่นั่นนะครับผ่านทางนาฮูมผู้เผยพระวจนะของพระเจ้านี่เป็นคำเผยพระวจนะนะบอกล่วงหน้าว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อชาวเมืองนีนาเว บอกกับเขาว่าจะมีผู้ที่โจมตีขึ้นมาต่อสู้กับเขานะครับคำว่าเจ้านี้พี่น้องอาจจะเห็นนะครับตัวเลขเลขแปดนะครับมีฟุตโนตอยู่ข้างล่างนะครับคำว่าเจ้าตัวนี้นะครับเล็งถึงนะครับนีนาเวนะครับเป็นเหมือนนีนาเวก็หมายความว่านะครับนาฮูมได้เห็นภาพนะครับมีผู้ที่ขึ้นมาแล้วก็กำลังจะมาโจมตีเมืองนีนาเว อย่าลืมนะครับเวลานั้นนะครับนะเมืองนีนาเวหรือว่าอาณาจักรอัสซีเรียก็เป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เข้มแข็งแล้วก็ออกไปโจมตี ศัตรูนะครับหรือว่านะอาณาจักรอื่นนะครับประเทศอื่นนะครับแต่ว่าที่นี่เห็นภาพว่านะ มีผู้ขึ้นมาโจมตีอัสซีเรีย และก็บอกว่าจงรักษาป้อมปราการจงเฝ้าทางไว้จงคาดเอวจงรวมกำลังไว้ให้หมดนะนี่ก็เป็นภาพนะครับก็บอกว่าให้เขาทำเลยนะครับให้ชาวเมืองนีนาเวเนี่ยนะครับพยายามที่จะรักษาป้อมปราการไว้จงเฝ้าทางไว้จงคาดเอวไว้นะครับจงรวบรวมกำลังพลมาให้หมดให้เยอะเท่าที่จะทำได้แต่ว่านะครับก็พูดในทำนองนะครับที่บอกว่าถึงแม้เขาจะรวบรวมอาวุธนะครับหรือว่าพละกำลังแต่เขาก็จะไม่มีทางที่จะศัตรูได้ไปรวบรวมมาเลยนะครับมีอะไรเอามานะรักษาป้อมไว้นะพยายามรักษาไว้นะพยายามนะด้วยกำลังของเขาเองนะครับเอามาให้หมดนะครับนั่นก็เป็นภาพนะครับก็บอกแล้วก็เหมือนกับท้าทายนะครับเมืองนีนาเวด้วยนะครับแต่ในข้อที่สองนะครับก็พูดถึงนะครับว่านี่ก็เป็นคำพูดที่มาถึงนะครับอิสราเอลเป็นคำหนุนใจนะครับคนอิสราเอลพระเจ้าบอกกับเขานะครับบอกว่าอย่างนี้เพราะพระยาเวห์ทรงฟื้นฟูความโออาตระการของยาโคบอย่างกับความโออาตระการของอิสราเอลแม้ว่าพวกปล้นได้ปล้นออกไปและได้ทำลายกิ่งก้านของพวกเขานะครับข้อสองนี้นะครับเล็งถึงอิสราเอลและพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะฟื้นฟูความโออาความยิ่งใหญ่ของอิสราเอลขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม้ว่านะอัสซีเรียจะมาปล้นเอาไปจะมาทำลายนะครับกิ่งก้านของเขานะครับ จับเขาไปเป็นเชลยนะครับยัง เมืองนีนาเวแล้วก็เมืองอื่นๆนะครับก็กระจัดกระจายไปนะครับแต่ว่านะครับนี่ก็เป็นคำที่นะบอกกับคนอิสราเอลนะครับบอกว่าเนี่ยพระเจ้าจะฟื้นฟูเขาอีกครั้งหนึ่ง พี่น้องนะครับนะจากพระคำของพระเจ้าทั้งสองข้อนี้นะครับเราเห็นนะครับว่าผู้ที่นะต่อสู้กับพระเจ้านะครับก็นะแม้ว่าเขาจะมีกำลังมากแม้เขาจะดูเข้มแข็งก็ตามแต่ว่าเขาจะไม่มีทางที่จะชนะนะครับพระเจ้าได้และแม้ว่าอิสราเอลจะอ่อนแอในข้อที่สองแม้ว่าเขาจะถูกนะทำลายแม้ว่าเขาจะถูกปล้นออกไปแม้ว่าเขาจะดูอ่อนแอในเวลานี้แต่พระเจ้าจะสามารถที่จะฟื้นฟูนะครับประเทศหรือว่า ชีวิตของเขาได้ พี่น้องขอพระเจ้าช่วยที่เราจะเป็นคนที่อยู่ในพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับถ้าเรานะอยู่นอกพระเจ้านะครับถ้าเราด้วยทำด้วยกำลังของเราเองเรานะพึ่งพาอำนาจของโลกนี้เราใช้ เนื้อหนังนะครับนะในที่สุดนะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะถูกทำลายไปแต่เมื่อเราอยู่ในพระเจ้าแม้ว่าเราจะเป็นคนที่อ่อนแอแต่พระเจ้าจะทรงกลับทำให้เราเข้มแข็งได้ และในข้อที่สามนะครับถึงข้อข้อสามและข้อสี่นะครับก็จะเป็นภาพของนะครับกองทัพนะบาบิโลนนะครับก็จะเห็นภาพในในข้อที่สามนะบอกว่าโล่นักรบของเขาสีแดงทหารหาญสวมเครื่องแบบสีแดงเข้มรถรบก็แวบวาบดังประกายเพลิงในวันเตรียมพร้อมและม้าศึกก็เพ่นโผนไปมานะครับนาโฮมก็คงจะเห็นเป็นภาพนะครับว่าเห็นนักรบนะครับสีแดงนะครับก็เป็นนักรบที่แสดงถึงนะครับกองทัพของบาบิโลนนะครับกองทัพของบาบิโลนเนี่ยนะครับก็จะมีนะครับ ชุดนะครับหรือว่า เครื่องแต่งกายของเขานะครับออกเป็นในลักษณะสีแดงนะครับตามในพระคำของพระเจ้าในเอเสเคียลบทที่ยี่สิบสามนะครับข้อสิบสี่เอเสเคียลบทที่ยี่สิบสามนะครับข้อสิบสี่นะครับก็ พูดถึงนะครับมีในตอนท้ายนะครับก็ บอกว่าแต่เธอยังเล่นชู้ยิ่งยิ่งขึ้นเธอเห็นรูปของผู้ชายสลักอยู่บนผนังนะครับรูปของผู้ชายสลักอยู่บนผนังเป็นรูปคนเคลเดียที่วาดด้วยสีแดงเข้มนะครับรูปของคนเคลเดียนะครับก็คือนะครับพวกบาบิโลนนะครับในนี่เองนะครับคนเคลเดียก็คือนะชาวบาบิโลนนะครับก็นะถูกวาดนะฮะวาดรูปบนผนังนะครับก็จะสังเกตว่านะภาพที่บนผนังเนี้ยนะครับเขาทาด้วยสีแดงนะครับก็แสดงว่านะครับเมื่อเขานะ กองทัพของบาบิโลนเนี่ยนะครับคงจะมีแนวชุดนะครับสีแดงของเขานะครับเป็นสัญลักษณ์ของเขาเป็นสีของเขานะครับแล้วก็ นะครับ ภาพนี้ก็ถูกเขียนขึ้นบนผนังนะครับแล้วก็ระบายสีแดงก็ เมื่อเห็นนะครับก็เป็นเหมือนกับเห็นว่าเป็นกองทัพของบาบิโลนนะครับเพราะฉะนั้นในพระคำของพระเจ้านาฮูมบทที่สองในข้อสามนี้นะครับก็เป็นภาพของกองทัพบาบิโลนนะครับสวมเครื่องแบบสีแดงเข้มนะครับนี่ก็นะนาฮูมได้บอกไว้ก่อนนะครับว่ามีกองทัพของบาบิโลนจะขึ้นมาลดลบนะแวบวาบดังประกายเพลิงนะครับมีลดลบนะครับมากมายนะครับแล้วก็มันก็คงจะนะครับเรียกว่านะครับเยอะแยะมากมายนะแล้วก็มันถูกเตรียม พร้อมนะครับเหมือนม้าศึกก็เพ่นโผนนะครับวิ่งไปนะครับนะเข้าไปในทำสงครามรถลบห่อไปตามถนนอย่างบ้าคลั่งมันโลดลิ้วไปมาที่ลานเมืองนะครับภาพของกองทัพของบาบิโลนที่ยกเข้ามานะครับมากมายนะครับแล้วก็ยิ่งใหญ่ดูราวกับคบเพลิงและพุ่งไปอย่างสายฟ้าแลบนะครับนี่ นาฮูมก็ได้บรรยายนะครับแล้วก็ได้เผยพระวจนะพยากรณ์ไว้นะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นจะมีกองทัพนะครับของบาบิโลนนะมาต่อสู้ นะครับแล้วก็สิ่งนี้ก็นะครับเป็นจริงนะครับในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะครับอัสซีเรียก็นะครับเรียกว่าถูกกองทัพของบาบิโลนเนี่ยมา โจมตีนะครับในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับอัสซีเรียก็เป็นนะครับอาณาจักรที่เรืองอำนาจอยู่นะครับแล้วก็นะมีอำนาจแล้วก็ไปลบนะชนะนะครับประเทศต่างๆโดยรอบนะครับแล้วก็เป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่แต่ว่านะครับพระเจ้าก็ทรงโปรดนะครับให้มีอาณาจักรอื่นขึ้นมานะครับอาณาจักรอัสซีเรียก็นะครับอ่อนกำลังลงอาณาจักรบาบิโลนนะครับก็เข้มแข็งขึ้น นะแล้วก็มีกำลังขึ้นและนะบาบิโลนนะครับซึ่งนะอยู่ทางใต้ก็ขึ้นไปนะครับแล้วก็ต่อสู้กับนะอัสซีเรียซึ่งเป็นอาณาจักรที่เข้มแข็งที่สุดในเวลานั้นนะครับถ้าเขาสามารถที่จะชนะอัสซีเรียได้นะครับก็จะสามารถที่จะชนะอาณาจักรอื่นๆได้นะครับนั่นก็นะในสมัยของนะครับกษัตริย์นะครับเนโปโป ลัสซานะครับพ่อของ เนบูคัดเนซาร์นะครับก็ได้ส่งทหารไปแล้วก็ผู้นำทหารนั้นนะครับแม่ทัพใหญ่ที่ไปต่อสู้นะครับก็คือเนบูคัดเนซาร์นะครับพี่น้องจำได้ไหมครับนะครับชื่อของนะผู้ชายคนนี้กษัตริย์เนบูคัดเนซาร์ซึ่งนะครับตอนแรกก็เป็นนะครับเรียกว่าผู้บัญชาการกองทัพนะครับนำทัพไปต่อสู้นะครับ กับอาณาจักรต่างๆนะครับอัสซีเรียรวมถึง อาณาจักรนะครับยูดาห์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และเมื่อนะครับเขารบชนะ ในภายหลัง กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์นะครับก็ได้มาเป็นนะครับกษัตริย์แล้วก็ปกครองบาบิโลนในที่สุดนะครับเราก็จะได้เห็นเรื่องราวของกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์นะครับที่ชัดเจนในพระธรรมดาเนียลนะครับแล้วก็ในพระธรรมสองพงกษัตริย์ในตอนท้ายๆก็เราก็จะเห็นว่าเนบูคัดเนสซาร์ก็ไปยกทัพไปนะครับแล้วก็รบชนะอาณาจักรยูดาห์ด้วยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนาฮูมได้เผยพระวจนะได้บอกล่วงหน้าว่าอะไรจะเกิดขึ้น และตั้งแต่ข้อห้าเป็นต้นไปนะครับก็พูดถึงนะครับอาณาจักรอัสซีเรียสภาพของอาณาจักรอัสซีเรียหรือว่าเมืองนีนาเวเป็นอย่างไรนะครับในเวลานั้นเมืองนีนาเวตั้งแต่ข้อห้านะครับบอกว่า นายทหารถูกเรียกตัวเมื่อเขาพวกเขาก็สะดุดเมื่อเดินไปนะครับก็เรียกว่านายทหารเมื่อนะได้ข่าวนะครับว่ามีกองทัพของบาบิโลนนะยกทัพขึ้นมาจะต่อสู้นะครับนายทหารก็ถูกเรียกตัวเข้าไปประจำการแต่ว่าเมื่อเข้าไปก็สะดุดนะครับนะก็เป็นภาพนะครับว่ามีความโกลาหล อลหม่านเกิดขึ้นพวกเขารีบรุดไปที่กำแพงเมืองมีเพิงกันอาวุธตั้งขึ้นนะครับเขาก็เข้าไปประจำการในเมืองนะครับแล้วก็ตั้งนะครับเตรียมพร้อม เกิดอะไรขึ้นประตูทั้งหลายที่แม่น้ำถูกเปิดออกแล้วพระราชวังก็พังทลาย นะครับก็ปรากฏว่าเขาก็พยายามที่จะปิดประตูนะครับปิดประตูเมืองนะครับไม่ให้กองทัพของบาบิโลนเข้ามานะครับนี่ก็เป็นนะการสู้รบพี่น้องอาจจะจินตนาการภาพนะครับไป ตามที่พี่น้องอาจจะเคยเห็นในภาพยนตร์นะครับไทยนะครับเมื่อมีกองทัพนะของพม่ามาบุกกรุงศรีอยุธยานะครับมีกำแพงเมืองนะครับมีการตั้งนะครับ ที่ป้องกันนะครับเครื่องป้องกันอะไรต่างๆนะครับก็มีการตั้งอยู่นะครับประตูก็ปิดนะครับไม่ให้ศัตรูเข้ามาในเมืองได้แต่ปรากฏว่านะครับพระคำของพระเจ้าในข้อหกบอกว่าประตูทั้งหลายที่แม่น้ำถูกเปิดออกนะครับนั่นก็เป็นภาพนะครับว่าในการต่อสู้ในเวลานั้นนะครับก็อาณาจักรบาบิโลนกองทัพของบาบิโลนนะครับก็ใช้แนวการสร้างเหมือนกับเป็นเขื่อนนะครับแล้วก็กักน้ำไว้นะครับแล้วก็ ในที่สุดก็เปิดเขื่อนนะครับเพื่อที่จะให้น้ำนะครับที่ ของแม่น้ำไทกริสนะครับที่อยู่ใกล้ๆนั้นนะครับก็ไหลนะครับบ่าเข้ามาที่ประตูเมืองแล้วก็ทำให้ประตูเมืองนะ ของนีนาเวนั้นก็ถูกเปิดออกนะครับโดยนะครับพลังของน้ำที่ไหลนะครับบ่าเข้าไปนะครับ พระราชวังก็พังทลายนะครับเมืองนะพังทลายนะในเวลานั้นพระราชินีถูกเปลื้องเครื่องทรงและถูกนำไปบรรดาสาวใช้ก็โอดครวญนะครับนะก็เห็นนะครับภาพนะครับว่าเมื่อกองทัพของบาบิโลนเข้ามาในนีนาเวนะครับก็นะพระราชินีก็ถูกนะครับถอดเครื่องแต่งกายนะครับถูกจับไปเป็นเชลยนะ หรือว่าคนที่คอยรับใช้อยู่นะครับก็เรียกว่าสาวใช้ต่างๆก็ร้องนะครับคร่ำครวญโอดครวญนะครับเสียงของนางโศกเศร้าอย่างเสียงนกพิราบและต่างก็ตีอกของตนนะครับบรรดาผู้หญิงที่อยู่ในนั้นก็เรียกว่านะการตีอกนะครับ ไปที่นะครับหน้าอกของตัวเองนะครับแสดงถึงความนะขมขื่นความเศร้าโศกความเสียใจความอาลัยนะครับที่ เกิดขึ้นนะจากภัยที่ภัยสงครามนะศัตรูได้เข้ามาในเมืองนะครับแล้วก็ทำลายนั่นก็เป็นภาพที่เราเห็นนะครับในพระธรรมเอเสเคียลบทที่เจ็ดนะครับก็พูดถึงเรื่องนี้นะครับนะเมื่อมีนะสงครามเมื่อมีภัยเกิดขึ้นนะเอเสเคียลบทที่เจ็ดข้อสิบหกบอกว่าถ้ามีใครรอดตายหนีไปได้พวกเขาจะอยู่บนภูเขาเขาจะเป็นเหมือนนกพิราบแห่งหุบเขาแต่ละคนจะร้องครวญครางเพราะความผิดบาปของตนมือทุกมือก็อ่อนแรงและเข่าทุกเข่าก็ปวกเปียกนะครับนี่ก็เป็นภาพนะครับของเรียกว่าเมืองนีนาเวก็จะถูกทำลายในที่สุด นะในข้อที่แปดบอกว่านีนาเวก็เหมือนสระน้ำที่น้ำไหลออกมานะครับก็นะมันจะมีน้ำไหลมานะครับหรือว่าประตูนั้นก็ถูกเปิดออกนะครับนะเป็นแอ่งน้ำนะครับมันทะลักเข้ามากองทัพของนะบาบิโลนก็ทะลักเข้ามาในเมืองนะครับอย่างรวดเร็วบอกว่าหยุดหยุดพอพอนะครับในลักษณะอย่างนั้นนะครับหยุดหยุดหยุดนะครับแต่ว่าก็ไม่มีใครนะครับหยุดนะครับทุกคนก็นะครับเรียกว่าภัยนั้นก็เข้าไปในเมืองนีนาเวนะครับแล้วในข้อเก้าบอกว่าจงปล้นเงินจงปล้นทองมีทรัพย์สมบัติ มากมายไม่สิ้นสุดมั่งคั่งด้วยของมีค่าทุกอย่างนะครับชาวนีนาเวนะครับก็เคยเป็นคนที่นะครับมั่งคั่งด้วยการที่เขาไปต่อสู้ไปแย่งชิงนะครับไปปล้นนะครับไป เอาทรัพย์สมบัตินะครับของประเทศอื่น เมืองอื่นนะครับเมืองไหนมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับเขาก็ใช้กำลังนะใช้ความ เข้มแข็งของเขาไปปล้นเอานะครับด้วยความโหดร้ายด้วยความทารุณของเขานะครับเขาทำสิ่งเหล่านี้นะครับในทุกเมืองนะครับหรือว่าในประเทศต่างๆนะครับก็ปล้นเอามานะเขามีทรัพย์สมบัติมากมายนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่นะครับชาวนีนาเวนะครับหรือว่าอาณาจักรอัสซีเรียทำต่อผู้อื่นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับภาพนี้ก็สะท้อนกลับมาที่ตัวของนะเขาเองนะครับชาวเมืองนีนาเวเองหรือว่าอาณาจักรอัสซีเรียเองนะเกิดอะไรขึ้นกับนีนาเวข้อสิบบอกว่าหมดตัว อ้างว้างและร้างเปล่า หัวใจสลายและหัวเข่าก็สั่นคลอนบั้นเอวก็ปวดร้าวไปหมดใบหน้าทุกคนซีดเซียว พี่น้องนะครับพระเจ้าก็บรรยายภาพของเมืองนีนาเวว่านะหมดตัว อ้างว้างล้างเปล่าไม่มีอะไรเหลือนะหัวใจของเขาสลายหัวเข่าก็สั่นคลอนนะครับบั้นเอวนะปวดบั้นเอวเจ็บปวดไปหมดหน้าตาซีดเซียวเพราะความกลัวนะครับภัยมาถึง พี่น้องที่รักนี่คือนะครับวันเวลาแห่งการพิพากษาของพระเจ้าที่มาถึงชาวเมืองนีนาเวนะครับเมืองที่คิดว่าเขาเข้มแข็งด้วยกำลังด้วยความโหดร้ายนะครับด้วยความรุนแรงของเขาเขาจะเอาชนะเขาจะปล้นเขาจะกอบโกยเพื่อตัวของเขาเองนะครับเขามั่นใจในกำลังของเขาเองในความเข้มแข็งของเขาเองนะครับเขาจะไปสามารถทำอันนั้นอันนี้ได้นะครับโดยตัวของเขาแต่ว่าพี่น้องที่รักนะครับพระเจ้าบอกกับเขาในที่สุดอาณาจักรอัสซีเรียที่มั่งคั่งดูเหมือนเข้มแข็งก็จะหมดตัวอ้างว้างร้างเปล่าหัวใจสลายและหัวเข่าก็สั่นคลอน และพระคำของพระเจ้าก็พูดถึงบรรยายภาพของอัสซีเรียนะครับในข้อที่สิบเอ็ด สิบสองนะครับบอกว่าถ้ำสิงห์อยู่ที่ไหนอัสซีเรียเป็นเหมือนกับนะครับเมืองที่ มีสัญลักษณ์ของสิงโตนะครับอยู่ที่นั่นนะครับก็เรียกว่า เขามีกำลังมีพละกำลังในการต่อสู้กับศัตรูนะครับดุ ร้ายนะครับอย่างสิงโตเหล่านั้นนะครับคือที่เลี้ยงเหล่าลูกสิงห์นะครับสิงโตก็จะออกนะครับล่าหาเหยื่อในการนะออกไปนะครับแล้วก็จับนะสัตว์อื่นนะครับเป็นอาหารนะครับแล้วก็นำเหยื่อเหล่านั้นนะครับไม่ว่าจะเก้งกวางอะไรก็ตามนะครับมาเป็นอาหารแล้วก็นำกลับมานะครับที่ถ้ำของสิงโตนี่ก็เป็นภาพที่บรรยายถึงลักษณะของอาณาจักรอัสซีเรียในเวลานั้นเช่นเดียวกันที่ลูกของมันเคยอยู่ที่นั่นนะไม่มีผู้ใดไม่มีใครไปรบกวนไม่มีใครกล้าไปเหยียมกับอัสซีเรียนะครับแต่ว่าแล้วก็สิ่งนั้นได้ฉีกอาหารให้ลูกของมันพอกินคาบเหยื่อมาให้พวกเมียของมันมันสะสมเหยื่อเต็มถ้ำและสะสมเนื้อที่ฉีกแล้วเต็มลังนะครับนี่ก็อัสซีเรียก็เป็นอย่างนั้นมีทรัพย์สมบัติมากมายนะครับแต่ในข้อที่สิบสามนะครับบอกว่าพระยาเวห์จอมทัพตรัสว่าดูเถิดเราต่อสู้เจ้าเราจะเผาบรรดารถรบของเจ้าให้เป็นควันและดาบจะสังหารเหล่าลูกสิงห์ของเจ้าเราจะกำจัดเหยื่อของเจ้าเสียจากโลกโลกจะไม่มีใครได้ยินเสียงผู้สื่อสารของเจ้าอีกนะครับแต่พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะต่อสู้กับอัสซีเรีย พี่น้องที่รักนะครับนี่ก็เป็นถ้อยคำของพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าในเวลาแห่งการพิพากษามาถึงพระเจ้านะใช้นะครับอาณาจักรบาบิโลนนะครับขึ้นมากำจัดนะอาณาจักรอัสซีเรียแล้วก็เผานะครับรถรบของเขาให้เป็นควันนะครับแล้วก็นะสิ่งที่เขามั่นใจสิ่งที่เป็นความเข้มแข็งของเขานะพระเจ้าจะทรงทำลายสิ่งเหล่านี้เราก็จะนะดาบจะสังหารเหล่าลูกสิงห์นะครับของเจ้านะครับลูกของเขานะครับก็ถูกทำลายนะครับลูกของเขาที่ดูเหมือนมีความกล้าหาญนะครับมีความเข้มแข็งนะแล้วก็ ออกไปนะทำร้ายผู้อื่นนะครับข่มเหงผู้อื่นนะเราจะกำจัดเหยื่อของเจ้าเสียจากโลกนะครับเขาจะไม่มีอาหารเขาจะไม่มีอีกและจะไม่มีใครได้ยินเสียงผู้สื่อสารของเจ้านะครับก็นะหมายถึงคนที่จะส่งสารคนที่จะพูดนะครับถึงความยิ่งใหญ่ของอัสซีเรียนะจะไม่มี ไม่มีใครได้ยินเสียงผู้สื่อสารของเจ้าอีก นั่นหมายความว่าอาณาจักรอัสซีเรียจะล่มสลายอย่างถาวร นะจะไม่มีอาณาจักรอัสซีเรียอีกเลย นะครับและสิ่งนี้ก็เป็นจริงนะครับสิ่งที่พระเจ้าทรงพูดถึงอาณาจักรอัสซีเรียนี้นะครับก็ถูกทำลายนะครับในอีกประมาณสิบกว่าปีนะครับหลังจากที่นาฮูมได้เผยพระวจนะของพระเจ้าออกไปอาณาจักรอัสซีเรียก็สูญสลายพังพินาศนะครับถูกอาณาจักรบาบิโลนนะครับซึ่งมีอำนาจนะยิ่งใหญ่กว่านะครับมาทำลายนะครับที่นั่นนี่ก็เป็นเรื่องราวที่พระเจ้านะครับทรงบอกนะครับกับอาณาจักร อัสซีเรียหรือว่าเมืองนีนาเวว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น พี่น้องที่รักเรื่องนี้สอนอะไรเราบ้าง ขอพระเจ้าทรงพูดนะครับและสอนเราด้วยเช่นเดียวกันเรากำลังนะครับอยู่ฝ่ายไหนเรากำลังยืนอยู่ฝ่ายพระเจ้าหรือเรากำลังต่อสู้กับพระเจ้า พี่น้องขอพระเจ้าทรงพูดกับเราอาเมนไหมครับพี่น้องเราจะไม่เป็นเหมือนกับในเมืองนีนาเวที่ดื้อดึงแล้วก็เย่อหยิ่งนะครับในโอ้อวดในพละกำลังของตัวเองนะครับและในที่สุดนะพระเจ้าก็ส่งกองทัพมาแล้วก็ทำลายเขาแต่ขอพระเจ้าช่วยที่เราจะอยู่ฝ่ายพระเจ้าพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงอยู่เหนือนะครับและมีสิทธิอำนาจอยู่เหนือทุกสิ่งนะครับเราจะนะไม่หลงเจินไปจากพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับเราจะนะครับไม่นะครับเย่อหยิ่งในกำลังในความสามารถของเราเองแต่เราจะถ่อมใจลงเราเห็นนะครับว่าพระวจนะของพระเจ้าก็พูดอยู่หลายครั้งหลายตอนด้วยกันนะครับว่าพระเจ้าทรงต่อสู้กับผู้ที่มีใจเย่อหยิ่งแต่พระเจ้านะครับจะทรงนะครับยกคนที่ถ่อมใจลงนะพระเจ้าจะยกเขาขึ้น พี่น้องขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตานะครับ อย่าให้ชีวิตของเราเป็นเหมือนกับนะครับชาวเมืองนีนาเวที่เต็มไปด้วยความทารุณเต็มไปด้วยความโหดร้ายนะครับแล้วก็นะฮะไม่เชื่อฟังเย่อหยิ่งนะครับปฏิเสธพระเจ้า แต่ว่าในที่สุดนะครับเมืองนั้นอาณาจักรนั้นก็จะถูกทำลายในที่สุดขอพระเจ้าช่วยที่เราจะเชื่อและไว้วางใจในพระเจ้าพระเจ้าจะทรงเป็นความไว้วางใจของเราพระเจ้าจะทรงเป็นความเข้มแข็งของเราอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับเราจะเชื่อในพระองค์นะและเราก็เห็นนะครับว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงของอาณาจักรต่างๆในโลกนี้ด้วยเช่นเดียวกัน พี่น้องนะครับในช่วงเวลาหนึ่งนะครับพระเจ้าก็ให้อัสซีเรียมีความเข้มแข็งนะครับและในที่สุดนะครับพระเจ้าก็บอกล่วงหน้าว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับอัสซีเรียอาณาจักรบาบิโลนนะครับก็เกิดขึ้น นะครับหลังจากนั้นนะครับอาณาจักรบาบิโลนก็ขึ้นมาแล้วก็ทำลายนะอาณาจักรอัสซีเรียนะครับในเวลานั้นนะและเราก็เห็นนะครับเรื่องเหล่านี้ในพระคัมภีร์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับในพระธรรมดาเนียลและหลังจากที่นะอาณาจักรบาบิโลนเรืองอำนาจขึ้นมากษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ก็มีความเย่อหยิ่งจองหองนะครับแต่พระเจ้าก็ทรงทำให้เขานะครับ นะจากกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่นะครับให้เขานะกลับไปเลียน้ำค้างของแผ่นดินโลกนะครับพระเจ้าก็ต่อสู้กับเนบูคัดเนสซาร์นะครับในที่สุดนะครับและเมื่อเนบูคัดเนสซาร์ยอมต่อพระเจ้านะครับพระเจ้าก็ให้เขากลับมานะครับ เรียกว่า อยู่ในสถานะอีกนะครับแต่หลังจากนั้นพระเจ้าก็ยกนะครับอาณาจักรอื่นนะครับมามีอาณาจักรเปอร์เซียนะครับก็มานะครับ ต่อสู้กับบาบิโลนแล้วก็มีชัยชนะเหนือบาบิโลนนะครับในที่สุดนะครับนั่นก็เป็นอีกอาณาจักรหนึ่งที่ซึ่งจะมาในภายหลังซึ่งเราจะมีโอกาสได้ดูในพระธรรมดาเนียลนะครับพระธรรมดาเนียลก็จะพูดถึงอาณาจักรบาบิโลนอาณาจักรเปอร์เซียที่จะตามมาในภายหลังแต่อย่างไรก็ตามนะครับพี่น้องไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรไม่ว่าสถานการณ์การเมืองนะครับหรือโลกหรือการปกครองจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรแต่พระเจ้าก็ยังทรงครอบครองอยู่พระเจ้าก็ยังทรงอยู่เหนือนะครับการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นนะครับพระเจ้าก็ทรงโปรดนะครับให้ นะมีอาจจะมีนะครับบางสิ่งบางอย่างนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับเราไม่รู้ว่าโลกของเราในปัจจุบันจะเป็นอย่างไรก็ตามนะครับมันจะเปลี่ยนไปใครจะมีอำนาจใครจะมี อะไรต่างๆอย่างไรเกิดขึ้นนะครับแต่ขอพระเจ้าช่วยที่เราจะมีความมั่นคงและจะอยู่ในพระเจ้าเสมอพระเจ้าจะเป็นความมั่นคงของเราอาณาจักรของโลกนี้ที่ยิ่งใหญ่มันก็จะอยู่เพียงชั่วคราวในช่วงระยะหนึ่งที่พระเจ้าทรงโปรดอนุญาตนะครับให้อยู่แต่นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับอาณาจักรเหล่านั้นก็ไม่มั่นคงนะครับแต่เราทั้งหลายให้เราอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าอยู่ในการปกครองของพระเจ้าแม้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับพระเจ้าก็ยังทรงครอบครองอยู่ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรชีวิตของเรานะครับที่เราจะมีความมั่นคงในพระเจ้าและเมื่อเราทำสิ่งใดที่ไม่ถูกนะครับ ต้องนะครับขอพระเจ้าที่จะชำระเราขัดเกลาชีวิตของเราให้เรากลับใจใหม่นะครับเหมือนอย่างชาวนีนาเวที่กลับใจใหม่ในตอนแรกนะครับเพื่อการพิพากษาลงโทษจะไม่มาถึงนะครับเช่นเดียวกันกับนีนาเวในภายหลังขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องนะครับในการใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าและนำพระคำของพระเจ้ามาใช้ในชีวิตส่วนตัวของเราต่อไปนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ